ก็จะมีหลายๆคนถามมานะคะว่า ตกลงมันเป็นฤดูอะไรคะป้านิด ป้านิดก็ขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าช่วงนี้ เป็นฤดูร้อนของ อเมริกาค่ะ ฤดูร้อนของอเมริกานั้น จะ เริ่มที่เดือนมิถุนา ไปถึงเดือนสิงหานะคะ แล้วทำไมมันหนาวล่ะ อ่ะ ปีนี้มันผิดปกตินะคะ นั่นก็คือ มันจะหนาวตอนเช้าๆแบบนี้ อุณหภูมิ สิบสี่ สิบห้า สิบหก องศาอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือมัน ปีนี้ดูเหมือนว่ามันจะผิดปกตินะคะเพื่อนๆ อ่ะ แล้วมารอดูกันว่า จนถึงเดือนสิงหา มันจะเป็นอย่างไรนะคะ ถามว่าดีไหมดีนะคะ มันเย็น แต่ว่าบางวันนั้น บางวันมันร้อนจัดมากนะคะ อุณหภูมิทะลุไปที่ สามสิบ กว่าก็มีนะคะ สามสิบห้า ก็มี มี มีแล้วนะคะ เดือน เมื่อต้นเดือนนี้นี่เองนั่นแหละ แต่ว่า เดือนหน้ากรกฎามันจะร้อนมากนะคะ เดี๋ยวรอดูว่ากรกฎาจะเป็นอย่างไร อยากให้เพื่อนๆได้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะสังเกตเห็นว่าที่นี่เสาไฟฟ้าเป็นเสาไฟฟ้าไม้นะคะพี่น้อง ไม่ใช่เสาปูนเหมือนบ้านเรา เสาไฟฟ้าเหล่านี้ทำมาจากท่อนซุงที่ใหญ่และแข็งมากๆ บรรยากาศเช้าๆก็จะสดชื่นแจ่มใสเสียงนกร้องเจื้อยแจ้วเต็มไปหมดเลย อากาศถึงแม้ว่าจะหนาวเย็นนิดหน่อย แต่มันก็ดีกว่าร้อนมากๆ ส่วนผนังบ้านที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีดำๆคือรา แสงยามเช้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆ อุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้น สักหน่อยบ่ายๆก็จะร้อนค่ะ ถามว่าป้านิดชอบอเมริกา ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ไหม ป้านิดชอบนะคะ เพราะว่า ชอบตรงเนี้ย ชอบตรงที่บ้านเขาไม่มีรั้วนี่แหละทุกคน นี่ค่ะ ไม่มีรั้วนะคะทำให้คิดถึง ประเทศไทยสมัยก่อนเลยก็คือ สมัยที่ป้านิดยังเด็กๆอยู่ ประเทศไทยก็จะมีเพียงรั้วที่ทำเพื่อกันวัวกันควายออก นั่นเองค่ะ เหตุผลที่อเมริกาไม่มีรั้วบ้านก็เพราะว่าเขามีกฎหมายนะคะเพื่อนๆออกในแนวที่ว่า มันจะบดบังธรรมชาติ แล้วก็ มันจะทำให้ยากต่อรถดับเพลิงเข้าเวลาที่ มีเพลิงไหม้นั่นเองค่ะ และถ้าหากว่า บ้านไหนจะทำรั้วก็ทำได้แต่มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าไม่เกินกี่เมตรกี่เมตรค่ะ มองเห็นต้นแอปเปิลของคุณลุงบ้านอยู่ตรงกันข้ามนี่เองนะคะ มันดกมากๆเลยพี่น้อง ต้นนี้เห็นคุณลุงเขาเอามาปลูก แค่สามปีกว่าๆนะคะ ปีนี้ดกมากเลย